ก๋วยเตี๋ยวจานละสามบาทนะคะ เราก็เลยสั่งกันคนละสามจาน จานเดียวเขาไม่น่าจะอิ่ม เหมือนบางคนทานอันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็สามบาทเหมือนกัน
สามบาทเหมือนกัน นี่นี่
ไหนเขาใส่อะไรบ้างพิญญา ในหนึ่งจาน
ก็มีหมูสับนะคะแล้วก็มีลูกชิ้น ลูกเล็กๆชิมก่อนต้องปรุงไหม
เรามาแข่งกันกินไหมพิญญา ใครจะกิน
ใครกินได้มากกว่ากันหรือเร็วกว่ากัน
ใครจะกินได้เยอะกว่ากัน
No one gets me like you get me. I will love you if you let me.
อืม พี่ว่ายกเลยต้ายกเลยเออนั่นแหละ
<laughs> เรากินเรียบไปเปล่า
I know I've given you the run around. I'm thinking maybe it's time to settle down. When
หมดแล้วชามที่สอง ชามที่สองสั่งเพิ่มเลยไหม
Been through the times, through endings with beginnings, brown hair and black eyes. We just can leave. Cut the sleeves of your shirt, it's warm enough outside.
อิ่มแหละ
จริงป่ะ
จริง
เจ็ดชามกินไปได้ยังไงเนี่ยมาคิดตังค์กันดีกว่าว่าวันนี้เรากินไปเท่าไหร่จะรู้ว่ามันถูกมากเลย
เดี๋ยวนะมีทั้งหมดกี่กี่ชามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคก็สิบเอ็ด
อ่าเจ็ดพี่สี่ สิบเอ็ดชามสิบเอ็ดชามชามละสามบาท
ก็เป็น สามสิบสามบาท
สามสิบสามแล้วก็มีข้าวซอยอีกหนึ่งสี่สิบ
ไม้ข้าวซอยชามละสิบห้าบาท
อ้าวเหรอไม่ใช่สี่สิบอ่ะ
สิบห้าบาท
อ้าวเหรอ <laughs> นึกว่านึกว่ากรุงเทพ
สิบห้าบาทอ่ะสามสิบสามบวกสิบห้าเป็น
<laughs> อ่ะ เป็นเท่าไหร่สี่สิบแปดแล้วก็
บวกอีกสามบาท
ชาเย็นอีกคนละ
สอง
คนละแก้วห้าสี่
ห้าสิบสี่บาทและถ้าเกิดใครอยากมาทานนะคะอันนี้อยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์ซอยหนึ่งนะคะเขาเปิดทุกวัน
ใช่ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะและช่วงปีใหม่ไทยเขาก็ยังเปิดอยู่นะคะใครอยากจะมาทานมาทานกันได้เลยค่ะ
ใช่วันนี้ก็เป็นวันหยุดต่อเนื่องนะคะก็เปิดอยู่มาทานข้าวได้
อิ่มท้องละไปอิ่มบุญไหมพี่อิ่มบุญละต้าจะอิ่มบุญด้วยไหม
อืม ได้ดีนึกว่าจะไม่ถามนึกว่าจะทำบุญอยู่คนเดียวแล้วไม่ชวน
เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปไปไป
ขอบคุณนะคะ ถึงแล้วนะคะวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะคะวัดพระธาตุที่คนที่เกิดปีชวดอย่างต้าเนี่ยจะต้องมาไหว้กันนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ อยู่ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ไปแล้วค่ะเราจะเข้าไปไหว้ข้างในกันก่อนดีกว่า
ไป ตามมาเลย
ช่วงกิจกรรมดาว สนับสนุนโดย
พิญญาทำไมเราจะต้องมาไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของตัวเองด้วยอ่ะ
ถามเยอะอีกแล้ว
อ่ะก็ถามสิอยากรู้นี่
เดี๋ยวก่อนนะ ขอ search หาข้อมูลก่อน
ถามแค่นี้ต้องแบบ เปิดอินเทอร์เน็ต
เป็นไง ไฮโซเปล่า
อ่ะ
การไหว้พระธาตุประจำปีเกิดเป็นความเชื่อแต่โบราณของชาวล้านนา ที่เชื่อว่าก่อนที่เราจะปฏิสนธิอยู่ในครรภ์มารดานั้น ดวงวิญญาณจะต้องมาพักอยู่ที่พระธาตุประจำตัวก่อน
อืม
เมื่อได้เวลาวิญญาณก็จะไปสถิตอยู่ที่กระหม่อมของบิดาเป็นเวลาเจ็ดวัน แล้วจึงเคลื่อนสู่ครรภ์มารดาแล้วค่อยคลอดออกมา อ่ะเรามาพูดถึงขั้นตอนนะต้า ขั้นตอน
จะต้องเริ่มที่บูชาพระรัตนตรัย
แล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะมาเริ่มที่คำนมัสการพระบรมธาตุเจ้าจอมทองนะคะ และต่อด้วยคำบูชาหลวงพ่อเพชร และหลังจากนั้นเนี่ยต้าเกิดปีชวด ต้าก็จะต้อง
ใช่
ปัทักษิณ ปัทักษิณก็คือการถือดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเดิน
ซึ่ง วน
รอบวนรอบ
สามรอบ
พระสารีริกธาตุขณะที่เดินเนี่ยเราจะต้องเจริญสมาธิด้วย ต้าจะต้องท่องถวายพระพรอิติปิโสนะคะ ก็คืออิติปิโสภควาอรหังคือจนจบสามรอบด้วยกัน
ค่ะ
หลังจากที่ต้าประทักษิณเรียบร้อยแล้ว ต้าก็ต้องเอาดอกไม้เนี่ยมาถวายที่พานนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาธูปกับเทียนไปจุดด้านล่าง เพราะว่าไม่สามารถจะจุดธูปเทียนในพระวิหารได้